สวัสดีครับ ทุกท่านที่เคารพเช่นเคยครับ <coughs> วันนี้ตาตุ๋ยพระสมเด็จ ก็จะมาพบกับท่าน อีกครั้งนะครับ ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จล้วนๆนะครับแต่จะมีแทรกบ้าง ถ้าพระสมเด็จ พูดหาเรื่องมาพูดคุยกับท่าน ให้ท่านได้รับฟังนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับฟัง สำหรับพระสมเด็จนี่นะครับ ได้ชื่อว่า เป็นพระสมเด็จที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านปาฏิหาริย์ อิทธิปาฏิหาริย์นะครับ ไม่ว่า พุทธคุณเข้มขังเข้มขังนะครับ พุทธคุณก็สุดยอด นะครับผมก็ได้เล่าเรื่องปฏิ ปาฏิหาริย์ของ พระสมเด็จให้ท่านฟัง หลายตอนด้วยกันนะครับ <coughs> ก็พระสมเด็จวัดระฆังนี่ เป็นพระที่ สมเด็จปู่โตท่านได้ สร้างขึ้นและปลุกเสกขึ้น ผสมด้วยมวลมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่าน เป็นหนึ่งเดียวของโลกหนึ่งเดียวของแผ่นดินไทย ที่มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ สำหรับผู้มีมีวิชาอันแก่กล้าอย่างสมเด็จปู่โตนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาพูดให้ท่านฟังเกี่ยวกับอภินิหารสมเด็จปู่โต แต่เป็นพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้ายนะครับ ไม่ใช่พิมพ์เส้นพิมพ์เส้นได้พิมพ์เส้นได้ครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย เกิดอภินิหารนะครับ คือเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อสองสองวันที่ผ่านมานี่ ช่วงบ่ายสามโมงนะครับ ผมก็อยู่ที่บ้านนี่แหละครับไม่ได้ไปไหนช่วงโควิดเนี่ย ก็มีท่านที่ ไลน์มานะครับไลน์มา ท่านไลน์มาบอกว่า ท่านไปตัดหญ้านะครับตัดหญ้าในสวน สวนก็ค่อนข้างรก ทีนี้ก่อนจะเดินทางไปท่านก็ไม่ได้เอาพระไป ท่านก็นึกขึ้นได้ท่านเลยกลับมาเอา กลับมาเอาพระที่บ้าน เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับท่านส่งมาให้ผมดู ท่านก็พอไปตัด ไปตัดนี่ไปเจองูยังไงก็ไม่ทราบนะครับท่านก็บอกว่าไปทำการตัด ตัดหญ้าในสวน ท่านก็บอกผมรอดตายเพราะพระสมเด็จ นะครับท่านส่งรูปภาพมาให้ผมดู รูปพระนะครับแล้วก็รูปงู นะครับรูปงูที่มีมีพิษกัดแล้วตายทันทีเลยครับ ทางบ้านทางทางทางแถบนั้นเขาเรียกงูตะเภานะครับ งูตะเภาท่านก็ส่งรูปงูให้ดูแล้วก็ท่านบอกว่าท่านรอดตายเพราะพระสมเด็จ องค์นี้ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้ที่ท่านส่งมาให้ผมดูก็เป็นพระของผมเองนะครับ ที่ท่านได้ ได้จากผมไปนะครับได้เช่าได้เช่าได้บูชาไปนะครับ ก็หลายปีแล้วครับก็นานปีแล้วนะครับ ก็ท่านก็ส่งมาเล่าฟังนี่แหละครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สิ่งที่ท่านท่านบอกว่าถ้าท่านไม่มีพระ องค์นี้แล้วลืมไปท่านอาจจะโดนงูกัดตายก็ได้นะครับ ก็นี่ท่านก็เชื่อว่า พระสมเด็จบางขุนพรหมองค์เนี้ยช่วยท่านรอดพ้นจากงูกัดตายนะครับนี่ก็เล่าสู่กันฟังนะครับท่านก็เมื่อสองวันนี้เองนะครับสองวันประมาณบ่ายสามโมงวันนี้วันเสาร์วันศุกร์วัน วันศุกร์เมื่อวานวันเสาร์วันพฤหัสมั้งครับวันพฤหัสช่วงบ่ายสามโมงกว่าๆท่านท่านไลน์มาหาผมแล้วก็ส่งรูปพระรูปงูมาให้สำหรับพระนั้นก็ได้ ได้ได้บูชาจากผมไปนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม ก็ ก็ยินดีด้วยนะครับที่ท่านเชื่อมั่นในในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระสมเด็จ ความเชื่อมั่นความความเชื่อมั่นและความศรัทธา ที่มีที่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ เข้มแข็งจิตสงบจิตมั่นคง นี่แหละครับคือผู้ที่จะ ประสบผลสำเร็จกับพระสมเด็จนะครับ แขวนองค์เดียวนะครับไม่ต้องไปแขวนเยอะองค์เดียวนะครับองค์เดียวพระสมเด็จเนี่ยพุทธคุณ ทุกอย่างทุกด้านนะครับทุกคุณทุกอย่างทุกด้าน นะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าแขวนพระสมเด็จแล้ว ก็ขอให้ศรัทธาท่านจริงนะครับท่านจริงด้วยตั้งมั่นด้วยจิตที่เข้มแข็งของเรา ไปไหนมาไหนก็ อาราธนานะครับอาราธนาถึงท่านรับรองนะปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยร่ำรวยค้าขายทำมาค้าขึ้นปลอดภัยทุกอย่างนะครับพระนิรันตรายโชคลาภ มหาศาลนะครับสำหรับพระสมเด็จไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเกศโยเหมือนกันละครับเหมือนกันเพราะมาจากที่เดียวกันของสมเด็จปู่โตท่านนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเสริมนิดหน่อย ผมจะเสริมเสริมให้ท่านรู้ว่าพระสมเด็จ สมเด็จปู่โตท่านได้เอาดอกว่านนะครับส่วนดอก ส่วนส่วนว่านนะครับเป็นดอก เป็นดอกนี่ผสมใน ทำผสมทำพระ สมเด็จนะครับ ดอกว่านนี่ก็มีจำนวนเก้าดอกนะครับเก้าดอกชนิดจะเก้าชนิด เฉพาะดอกครับพูดถึงเฉพาะดอกเอาท่านเอามาผสมลงในพระสมเด็จ ก็มีเก้าชนิดก็ดอกที่หนึ่งก็เป็นดอกสวาทนะครับดอกสวาท ดอกสวาทนี่ก็ ทำให้เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมและคนรักทั่วไปนะครับคนหลงรักคนรักคนใคร่นะครับ ทีนี้ดอกกาหลงนะสองก็ดอกกาหลง ดอกกาหลงนี่ใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครใครก็รักนะครับ สามดอกรักซ้อนนะครับ ดอกรักซ้อนเป็น ก็ดอกรักซ้อนก็เป็นผงมหาเสน่ห์นะครับผงมหาเสน่ห์ก็มีเสน่ห์ในตัวนะครับ ดอกกาฝากนะครับเป็นเมตตามหานิยมนะครับ ห้าดอกชัยพฤกษ์นะครับดอกชัยพฤกษ์กับดอกราชพฤกษ์นะครับ นะครับก็เป็นดอกที่มี บารมีมหาอำนาจแคล้วคลาดจากภัยทั้งปวง นะครับ แล้วก็ดอกว่านนางคุ้มนะครับดอกว่านนางคุ้ม นางคุ้มอันตรายนะครับคุ้มครองไม่ให้เกิดอันตรายดีนักแลท่านว่าอย่างนี้นะครับ เจ็ดดอกว่านเสน่ห์จันทร์นะครับดอกว่านเสน่ห์จันทร์ ดอกว่านเสน่ห์จันทร์นี่ก็มีจันแดงจันขาวจันดำสามอย่างนะครับสามอย่างถ้าผสมแล้วก็ จะเป็นมหาเสน่ห์และแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แปดดอกว่านนางกวักนี่ครับดอกว่านนางกวักก็เป็นเสน่ห์มหานิยมนะพระนิยม แก่คนทั่วไปดีนักแลนะครับเป็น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 มหานิยมแก่แก่ตัวท่าน เก้านะครับอันสุดท้ายพระว่านพระพุทธเจ้าหลวง ว่านพระพุทธเจ้าหลวงนี่ถ้าผสมเป็นพระ ก็จะในพระนี่ก็ ก็จะมี ทำให้เรา อยู่ยงคงกระพันอยู่ยงคงกระพันนะครับคำว่าอยู่ยงคงกระพันใครเห็นก็ กลัวเกรงมหาอำนาจนะครับสำหรับ ว่านพระพุทธพ่อหลวงนะครับพระพุทธเจ้าหลวงนะครับว่านพระพุทธเจ้าหลวงนี่แหละครับ เก้าชนิด ของดอกว่านนะครับเฉพาะดอกนะครับ ดอกว่านเก้าชนิดที่มีในพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับอาจจะมีบางขุนพรหมเกตโยเพราะท่านทำ ที่เดียวกันนะครับทำมาจาก ทำยุคยุคเดียวกันนะครับ <coughs> นี่แหละครับผมถึงว่าพระสมเด็จ ดีก็เพราะมวลสารเยอะนะครับเยอะแยะ เฉพาะส่วนที่ดอกว่านเก้าชนิดนี้ก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะไม่ว่า อะไรตะไคร่ใบเสมาที่อยู่ตามโบสถ์เขียวๆแล้วก็เยอะแยะนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะเอามาเล่าให้ฟังว่าการทำพระสมเด็จเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะครับผสมว่านผสมอะไรบ้าง ผสมปูนผสม ทุกอย่างนะครับทุกอย่างผมจะนำมาเล่าสู่ท่านฟังนะครับจะต้องอ่านไปเรื่อยๆนะผมก็ ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หลายๆเรื่องราว นะครับเอาสำหรับวันนี้ผมก็เล่ามาเรื่องอภินิหารของสมเด็จ บางขุนพรหมให้ท่านฟังแล้วนะครับด้วยความเชื่อมั่นของท่านที่เป็นเจ้าของ ขอขอบคุณนะครับท่านที่ส่งไลน์ส่งเรื่องราวมาให้ผมทั้งรูปพระบอกว่าอาจารย์เนี่ยพระที่ผมเช่าจากอาจารย์ไปเนี่ย ผมให้ผมรอดจากงูกัดตายท่านก็ว่างั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่เชื่อมั่นใน ในพระสมเด็จของผมนะครับสำหรับวันนี้ตาตุ๋ยพระสมเด็จถ้าท่านชื่น ถ้าท่านชื่นชอบนะครับชื่นชอบเพื่อเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับตาตุ๋ยนะครับตาตุ๋ยพระสมเด็จ ก็จะมาพบกับท่านได้ บ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนยื่นมือไปก็ขอให้ได้ก็เป็นพันล้านสิบล้านนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโควิดสำหรับวันนี้ตาตุ๋ยพระสมเด็จก็ขอลาท่านก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ